วันนี้นะคะ วันนี้วันนี้เราเรียนเรื่องอะไรคะ ไหนอ่านสิ
หลักและค่า
หลัก และ
ของเลขโดดในแต่ละหลักของ
ในแต่ละหลัก
ในแต่ละ
ของจำ
หลัก
ไม่เกินหนึ่ง
ของ
เกินหนึ่ง
ร้อย
จำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อย
ร้อย
โอเคค่ะ เก่งมาก วันนี้นะคะ เราก็เรียนเรื่องหลักและค่าของเลขโดด ในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อย อ่ะ ทีนี้เรามาทบทวนก่อนนะคะ ทบทวนจำนวนนับยี่สิบถึงหนึ่งร้อยก่อนค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ เลข
นะนี่มาลูก
ยี่ ยี่สิบเก้า
ฮะยี่สิบอะไรนะ
ยี่สิบเก้า
เก้า
ค่ะยี่สิบเก้า
เก้ายี่สิบเก้า
เมื่อกี้ครูได้ยินคนบอกว่ายี่สิบหกนะคะ อ่ะยี่สิบเก้าคือมีกี่สิบคะ
สองสิบ
สองสิบ
สองสิบกับอีก
สิบ
เก้าหน่วย
เก้า
เก้าหน่วย
เก่งมากค่ะ ยี่สิบ เอ่อ ก็คือยี่สิบกับเก้าใช่ไหมคะ อ่ะทีนี้
ได้ครับ
ให้นักเรียนบอกจำนวนที่ชื่นชอบตั้งแต่สิบถึงเก้าสิบเก้ามาสองสามจำนวนแล้วบอกว่าจำนวนนั้นนะคะ มีกี่สิบแล้วก็กี่หน่วย ครูขอทีละคนนะคะ เดี๋ยวครู อ่า เดี๋ยวครูจะเรียกถามทีละคน ครูจะเปิดไมค์ทีละคนนะคะ ถ้าครูเปิดไมค์ที่ใครให้หนูตอบนะ
สิบถึง สิบถึงเก้าสิบเก้าชอบ
อ่ะ ชัชวินเปิดไมค์บอกครูหน่อยค่ะ ว่า เลขที่หนูชอบคือเลขอะไร
หกสิบสี่ครับ
หกสิบสี่ใช่ไหม แล้วหกสิบสี่มีกี่สิบคะ
หกสิบ
อ่าหกสิบกับอีกกี่
กับสี่หน่วยครับ
อ่าสี่หน่วยเก่งมาก ขออนุญาตปิดนะคะ โอเค อ่าเด็กหญิงปุญญวีค่ะ ปุญญวีบอกครูหน่อยค่ะว่า หนูชอบเลขอะไร
เก้าสิบเก้าค่ะ
เก้าสิบเก้าแล้วเก้าสิบเก้ามีกี่สิบคะ
เก้าสิบกับเก้าหน่วยค่ะ
ค่ะเก่งมากค่ะ อ่ะขออีกคนนะคะ ขออีกคนนึง ขออีกคนนึงเป็น ปันนาวปัณวิทย์ปัณวิทย์นะคะ ตอบครูหน่อยค่ะ ปณวิทย์เปิดไมค์หน่อย
แปดสิบ
อ่าแปดสิบกับ แปดสิบเหรอ มีกี่สิบกับกี่หน่วยคะ
แปดสิบกับศูนย์หน่วย
เก่งมากค่ะ โอเค ทีนี้ค่ะ ทีนี้ค่ะ ให้ วันนี้นะคะ เราเรียนหลักและค่าของเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่งได้ไหมคะ หนึ่งร้อยหนึ่งได้ไหม ไม่ได้เนาะ ก็คือของจำนวนนับไม่เกินหนึ่งร้อย
ได้
มันก็ได้แหละค่ะ แต่ว่าวันนี้เราเรียนถึงแค่ไม่เกินหนึ่งร้อยนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เลขศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หรือตัวเลขไทยนะคะ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ อ่า ไม่เขียนเล่นนะคะ เด็กๆ ศูนย์ ศูนย์ถึงเก้านะคะ เขาเรียกสัญลักษณ์เหล่านี้ว่าเลขโดด ศูนย์ถึงเก้านะคะ คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เขาเรียก เอ่อ เลขเหล่านี้หรือสัญลักษณ์เหล่านี้นะคะ ว่าเลขโดดนะคะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ แผ่นตารางเหล่านี้แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ เปิดไมค์ก่อนค่ะ เปิดไมค์ก่อน
ยี่สิบห้าครับ
สิบห้าครับ
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าครับ
โอเคค่ะ
ห้า
ยี่สิบห้า แป๊บหนึ่งนะคะ ขอเคลียร์ก่อน ครูเห็นนะคะว่าใครเขียนน่ะ ยี่สิบห้านะคะ
ยี่สิบห้า
โอเค ปิยวัฒน์ค่ะ ไม่เขียนเล่นค่ะ ยี่สิบห้านะคะ อ่า ก็คือ ยี่สิบห้ามีกี่สิบกับกี่หน่วยคะ
สองหน่วย
สอง
สองสิบกับ
สองสิบ ห้าหน่วย
ห้าหน่วย
สองสิบกับห้าหน่วย เก่งมากค่ะ อ่า ต่อไป ยี่สิบห้า ลองอ่านสิคะ
ยี่สิบ
เป็น
สิบห้า เป็นจำนวนสองหลัก
เป็นจำนวนสองหลัก
เลข โดดทางขวาอยู่ในหลักหน่วย
เลข หลัก ในหลัก
เลขโดดทางซ้ายอยู่ใน
เลขอยู่ ซ้ายอยู่ในหลักสิบ
หลักสิบ
โอเคค่ะ ก็คือเลขโดดทางขวานะคะ อยู่ในหลักหน่วยทางขวาคือเลขอะไรเอ่ย ทางขวาคือเลขอะไร
ห้า
เลขห้า
ห้า
คือเลขห้าเลขนี้นะคะ
ห้า
ค่ะ
ใครมันเขียน
อยู่ในหลักหน่วย ส่วนเลขโดด
ไป
หน่วย
ทางซ้ายคือเลขอะไร
สอง
สอง
เลขสองอยู่ในหลัก
สอง
สอง สิบ
สิบ
อยู่ในหลักสิบค่ะ โอเค
แต่เพื่อนเขาว่าสิบ
ครูจะเขียนตารางได้ดังนี้นะคะอ่ะ ครูจะเขียนตารางได้ดังนี้นะคะหลักสิบคือเลขสองส่วนหลักหน่วยคือเลขห้า ต่อไปค่ะ สองนะคะอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบ ห้าอยู่ในหลักหน่วยมีค่า ห้าเท่านั้นนะคะ เลขโดดนะคะเลขโดดจะมีเฉพาะเลขศูนย์ถึงเลขเก้าแต่ถ้าเขาถามว่ามีค่าเท่าไหร่อย่างเช่นเลขสองคือเลขโดดเลขโดดอยู่ในหลักสิบเลขสองนะอยู่ในหลักสิบมีค่ายี่สิบนักเรียนเข้าใจไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าโอเค
เข้าใจครับ
เข้าใจเปิดไมค์เสร็จปิดไมค์ด้วยนะคะอ่าต่อไป
ค่ะ
แผ่นนี้ค่ะแผ่นนี้ มีจำนวนเท่าไหร่คะ
สี่สิบสอง
สี่สิบสอง
สอง
อ่าสี่สิบสองมีกี่สิบกับกี่หน่วยคะ
สี่สิบกับสองสองหน่ว
ยี่สิบกับสองหน่วย
อ่าเก่งมากสี่สิบกับสองหน่วย
ย สี่สิบ แม่จ๋ามาทางหน่อยได้ไหมอ่ะ
โอเคทีนี้สี่สิบสองถ้าเราให้เป็นจำนวนสองหลักเลขโดดจะอยู่ทางขวา แล้วก็อยู่ทางขวานะคะอยู่ในหลักหน่วยอยู่ในหลักหน่วยคือเลขอะไรเอ่ย
สอง
เลขอะไรสอง
เลขสอง
สอง
เลขสองอยู่ในหลักหน่วยนะคะส่วนต่อไป
สอง
เลขโดดทางซ้ายอยู่ในหลักสิบคือเลขอะไร
สี่
สี่
สี่สิบ
เลขสี่ใช่ไหมคะเลขสี่อ่าทีนี้ ทีนี้นะคะ หลักสิบหลักสิบคือเลขสี่นะคะเวลาหนูใส่ตารางให้หนูเขียนแค่เลขโดดนะคะไม่ต้องเขียนค่ามาหลักสิบอยู่
แม่เป็นอันนี้อ่ะ
ก็คือเลขสี่หลักหน่วยก็คือเลขสองเลขสองนะอ่าหนูไม่เขียนนะคะหนูไม่เขียนนะ ต่อไปค่ะ สี่นะคะอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่
สี่สิบ
สี่สิบค่ะ
สี่สิบเก่งมากค่ะต่อไปสองอยู่ในหลัก หน่วยมีค่าเท่ากับ
สอ
สอง
สอง
ง
เก่งมากค่ะอ่าต่อไป แผ่นตารางเหล่านี้แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ
หกสิบ
หก สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกสิบ
ค่ะ
สิบ
หกสิบมีกี่สิบกับกี่หน่วย
หกสิบ
สิบกับศูนย์หน่วย
หน่วย
โอเคหกสิบกับหกหน่วยนะคะใครที่ เล่นอยู่นะคะให้ปิดไมค์ค่ะ หกสิบกับศูนย์หน่วย ถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ หกสิบเป็นจำนวนสองหลักสองหลักนะคะ เลขโดดทางขวาอยู่ในหลักหน่วย หลักหน่วย หลักหน่วยของเราคือเลขอะไรคะ
ศูนย์
เลขศูนย์ โอเค เลขศูนย์ เลขศูนย์นะ แล้วเลขโดดทางซ้ายอยู่ในหลักสิบคือเลขอะไรอยู่ในหลักสิบคะ
เลขหกค่ะ
ห ก
เลขหกค่ะ
ค่ะ
เก่งมาก โอเค ทีนี้ค่ะ หลักสิบคือเลขหก หลักหน่วยคือเลขศูนย์ ต่อไปค่ะ หกอยู่ในหลักอะไรนะ
หกอยู่ในหลักสิบ
หลักสิบ
หลักสิบค่ะ
ค่ะ
มีค่าเท่าไหร่
หกสิ
หกสิบ
บค่ะ
หกสิบ เก่งมาก ต่อไปศูนย์อยู่ในหลักอะไร
หน่วย
หน่วย
หลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
ค่ะ
ศู
ศู
นย์
นย์หน่ว
ศูนย์ค่ะ ศูนย์เก่งมาก
ย ค่ะ
ศูนย์ก็มีค่าเท่ากับศูนย์นะคะ ต่อไป
ง่ายมากเลย
แผ่นตารางเหล่านี้จำนวน เอ่อ แสดงจำนวนเท่าไหร่คะ
เจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหก
หก
เจ็ดสิบหกค่ะ เก่งมาก อ่ะ ต่อไปเจ็ดสิบหกมีกี่สิบกับกี่หน่วย
มันนั่งต่อเลยเดี๋ยวมึงไม่ได้ยินเจ็ดสิบกับหก
เจ็ดสิบกับ หน่วย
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 เจ็ดสิบกับหกหน่วยค่ะ
แล้วหวานขอกินหน่อย
โอเค
ขอกินหน่อย
ต่อไปนะคะ ต่อไปเจ็ดสิบหกนะคะ เลข เลขโดดทางขวาอยู่ในหลักหน่วย ส่วนเลขโดดทางซ้ายอยู่ในหลักสิบ ก็คือหลักสิบก็คือเลขเจ็ด หลักหน่วยก็คือเลขหก ต่อไป เจ็ด อยู่ในหลักอะไรนะ
สิบ
หลัก
อ่า อยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่าไหร่นะคะ
หลักสิบ
เจ็ด
เจ็ดส
สิบ
เจ็ดิสิบ
บ
โอเค ทีนี้ค่ะ หกอยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับ
หก
หกค่ะหก
หก โอเคค่ะเก่งมาก
ค่ะ
อ่ะ ทีนี้ค่ะ ให้นักเรียนบอกว่าเลขโดดแต่ละตัวอยู่ในหลักใด แล้วก็มีค่าเท่าไหร่นะคะ อ่ะ
โอ้แค่มีตั้ง
สามสิบแปดค่ะ เดี๋ยวครูจะถามทีละคนนะคะ
มีอีกนะ
เพราะว่าตอนนี้เสียงดังมาก
รู้มา
เดี๋ยวครูจะถามทีละคน ครูจะเปิดไมค์ทีละคนนะคะ อ่ะ บาเบล บาเบลตอบครูหน่อยค่ะ สามสิบแปด เลขโดดแต่ละตัวอยู่ในเลข อยู่ในหลักใดแล้วมีค่าเท่าไหร่ บอกครูหน่อยค่ะ ฮัลโหลได้ยินไหมเอ่ย บาเบล อ่ะโอเค ไม่เป็นไร งั้นครูขออนุญาตเป็นคนอื่นนะคะ เจฟค่ะ เจฟ หนูไม่เขียนนะคะ ครูเห็นนะว่าเป็นใครเขียนน่ะ เจฟอยู่ไหมเอ่ย หนูเปิดไมค์หน่อยลูก
อ่ะตอบคุณครู
อ่ะตอบครูหน่อยค่ะเจฟ เลขโดดแต่ละตัวที่แสดงอยู่อยู่ในหลักใดแล้วก็มีค่าเท่าใดนะคะ
ครูถามอะไร
บอกแต่บอกทีละตัวค่ะ
อ่ะ เลขอะไรลูก
อ่ะเลขเลขแปดก่อน เลขแปด เลขแปดอยู่ในหลักไหนคะ
เลขแปดอยู่ในหลักหน่วยครับ
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
มีค่าเท่ากับแปด
ค่ะ แล้วต่อไปเลขสามค่ะ สามอยู่ในหลักไหนคะ
หลักสิบครับ
หลักสิบมีค่าเท่าไหร่
มีค่าเท่ากับสามสิบครับ
ค่ะ เก่งมาก โอเค อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปครูขออนุญาตเป็น เอ่อ ซอฟค่ะ ซอฟ ซอฟเปิดไมค์คุยกับครูหน่อยค่ะ ซอฟอยู่ไหมเอ่ย เปิดไมค์คุยกับครูหน่อยค่ะ ซอฟ โอเค ซอฟไม่เปิด อ่ะ ปวริสาค่ะ ปวริสา เปิดไมค์กับครูหน่อยค่ะ คุยกับครูหน่อย ปวริสามั่นแก้ว เปิดไมค์หน่อยค่ะ อยู่ไหมคะ ปวริสามั่นแก้วค่ะ
เนี่ยเปิด
อยู่ค่ะ อยู่
อืม
อ่ะ
ได้ยิน
อะไรอยู่ในหลักสิบคะ เลขไหน
เลขห้าค่ะ
เลขห้าอยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับ
ห้าสิบ
ห้าสิบ เก่งมากค่ะ ต่อไปอะไรอยู่ในหลักหน่วยคะ
สี่ค่ะ
สี่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
สี่ค่ะ
สี่ เก่งมากค่ะ ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปขอเป็น ลภัสลินค่ะ อะไรอยู่ในหลักสิบคะ
แปดค่ะ
แปด แปดอยู่ในหลักสิบ มีค่าเท่ากับ
แปดสิบค่ะ
แปดสิบ แล้วอะไรอยู่ในหลักหน่วยคะ
หนึ่งค่ะ
หนึ่งอยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่ากับ
หนึ่งค่ะ
ค่ะ เก่งมาก อ่ะ ทีนี้ค่ะ เจ็ดสิบเจ็ดนะคะ หลักสิบก็คือเจ็ด หลักหน่วยก็คือเจ็ด เห็นไหมว่ามันเท่ากัน เลขโดดนะคะ ค่าของเลข เอ่อ เลขโดดมันเหมือนกันใช่ไหม แต่ค่ามันแตกต่างกันนะคะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดอยู่ในหลักสิบก็จริง แต่ว่ามีค่าเท่ากับเจ็ดสิบ ต่อไป เจ็ดอีกตัวอยู่ในหลักหน่วย แต่มีค่าแค่เท่าไหร่คะ
เจ็ด
เจ็ดค่ะ
เจ็ด ถูกต้องค่ะ เห็นไหมคะ เวลาเลขโดดอะค่ะ เลขโดดมันอาจจะเหมือนกัน แต่ค่าในหลักแต่ละหลักมันจะไม่เท่ากันเนาะ หลักหน่วยก็มีแค่เจ็ด หลักสิบก็เพิ่มศูนย์เข้ามาเป็นเจ็ดสิบ อ่ะ ทีนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เลขโดดตัวเดียวกัน ถ้าอยู่คนละหลักจะมีค่าไม่เท่ากันนะคะ ต่อไป อ่ะ อย่างเช่น อันนี้นะคะ ขอเป็นสุภวิทย์แล้วกันค่ะ สุภวิทย์นะคะ หลักสิบคือเลขอะไรคะ สุภวิทย์
หนึ่งสิบครับ
ค่ะ น้องเกดไม่คลิกเล่นนะคะ หลักสิบคือเลขโดดคืออะไร เลขโดดคืออะไรครับ สุภวิทย์ฉายสี หลักสิบของเลขของเลขในสีฟ้าฟ้าเนี่ยค่ะ หลักสิบคือเลขอะไรคะ เลขโดดมัน
หนึ่งครับ
หนึ่งใช่ไหม อ่า ต่อไปหลักหน่วยอะคะ
หนึ่งครับ
หนึ่ง แล้วทีนี้ค่ะ หนึ่งที่อยู่ในหลักสิบมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบครับ
สิบ เก่งมากค่ะ ต่อไป หนึ่งที่อยู่ในหลักหน่วยมีค่าเท่าไหร่คะ
หนึ่งครับ
หนึ่งค่ะ โอเค เก่งมาก ต่อไปอันนี้ก็เหมือนกันนะคะ สามที่อยู่ในหลักสิบก็มีค่าสามสิบ แต่สามที่อยู่ในหลักหน่วยนะคะ ก็มีค่าเท่ากับสามนั่นเอง
ค่ะ
โอเคค่ะ เกือบทุกตัวเลยค่ะ ที่มันที่มันเหมือนกันแต่อยู่คนละหลักนะคะ ก็จะมีค่าที่แตกต่างกันนะ เห็นไหมคะ ทุกตัวเลยจนถึงเก้าสิบเก้าตอนนี้นะ
เป็นครับ
โอเค ต่อไป ลองนับทีละอันค่ะ ทีละตาราง อ่ะ โอเค แผ่นสิบ
หนึ่ง
หนึ่งสิบใช่ไหม หนูลองนับว่าหนึ่งสิบ
หนึ่ง
ต่อไป
หนึ่งสิบ
สิบ
สอง
สองสิบ
สองสิบ
สิบ
สามสิบ
สามสิบ
สาม
สี่สิบ
สิบสี่สิบ
ห้าสิบ
ห้าสิบ
หก
หกสิบ
สิบ
เจ็ด
เจ็ดสิบ
เจ็ด
แปดสิบ
สิบ
แปดสิบ
สิบ
เก้า
เก้า
สิบ
หนึ่งร้อ
หนึ่งร้อย
ย
หนึ่งร้อยอ่านว่าอะไรคะ สิบ สิบ ใช่ไหม เก่งมากค่ะ เท่ากับตารางแผ่นใหญ่นะคะ เดี๋ยวอีกหน่อยเราจะได้ใช้นะ ตารางแผ่นใหญ่ เอาตารางตารางหลักสิบ แต่ละแถวมาชิดกัน มันจะได้เป็นตารางแผ่นใหญ่นะคะ ตารางร้อยนะ อันนี้เขาเรียกตารางร้อย อ่ะ แผ่นตารางนี้เท่ากับหนึ่งร้อยเนาะ หลักและค่าประจำของร้อย อ่ะ ดูซิ หนึ่งร้อยเป็นจำนวนกี่หลักคะ
สามหลัก
สามหลัก
อ่า สามหลัก หลักร้อยจะอยู่ทางซ้ายนะคะ ทางซ้ายของหลักสิบเนาะ จะอยู่ทางซ้ายของหลักสิบนะคะ ส่วนหลักสิบจะอยู่ทางซ้ายของหลักหน่วย แล้วหลักหน่วยจะอยู่ทางขวาสุดนะคะ อ่ะ ต่อไป หนึ่งร้อยมีกี่สิบกับกี่หน่วยคะ
สิบสิบกับศูนย์หน่วย
สิบ สิบกับศูนย์หน่วย
ค่ะ เก่งมากค่ะ ก็คือมีสิบสิบกับศูนย์หน่วย
มันไม่ได้ยินเสียงเลย
ศูนย์หน่วยครับ
กับสิบ
สิบสิบกับศูนย์หน่วย ต่อไป หลักร้อยค่ะ หลักร้อยต้องเป็นเลขอะไรคะ เลขโดด
หนึ่ง
เลขหนึ่ง หลักสิบ
ศูนย์
ศูนย์
ศูนย์ หลักหน่วยเป็น
ศูนย์
ศูนย์เหมือนกัน โอเค เก่งมาก
เออมานั่ง
เลขหนึ่งเนี่ยค่ะ อยู่ในหลักร้อย จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
เดี๋ยวแม่ไลฟ์สด
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย เก่งมาก ต่อไปเลขศูนย์อยู่ในหลักสิบ
ร้อย
มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
สิบ สิบ
ศูนย์
ก็คือศูนย์
ศูนย์
สิบ นั่นเอง ใช่ไหม ก็คือศูนย์ ต่อไปเลขศูนย์อยู่ในหลักหน่วย มีค่าเท่ากับเท่าไหร่คะ
ศู
ศูนย์
ศูนย์ เก่งมากค่ะ
นย์
ต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นการสรุปกิจกรรมนะคะ สิบ ถึง เก้าสิบเก้า นะคะ เป็นจำนวนที่มีกี่หลัก
สองหลัก
มีสองหลักนะคะ
สองหลัก
เลขโดดทางด้านขวานะคะ จะเป็นหลักหน่วย ส่วนเลขโดดทางด้านซ้ายจะอยู่ในหลักสิบเนาะอ่ะต่อไปค่ะ
หนึ่ง
เลขโดดนะคะ ก็จะมีตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า อยู่ในหลักหน่วย แล้วก็มีค่าเป็นศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ตามลำดับเนาะ และเลขโดดที่อยู่ในเอ่อหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า จะอยู่ในหลักสิบ หลักสิบนะคะ เอ่อสามารถเป็นศูนย์ได้ด้วยนะ แต่อันนี้มันสำหรับสองสำหรับเอ่อตัวเลขสองหลักนะคะ
มันไม่ได้ยินเสียง
มีค่าเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบ ถึงเก้าสิบ ตามลำดับค่ะ อ่าต่อไปหนึ่งร้อยเป็นจำนวนที่มีกี่หลักนะคะ
สามหลัก สามหลัก
สามหลักเก่งมากค่ะ
สามหลัก
เลขโดดทางด้านซ้ายของหลักหลักสิบนะคะ ก็จะอยู่ในหลักร้อย โดยเลขโดดศูนย์ในหลักหน่วยจะมีค่าเป็นศูนย์เลขโดดเลขโดดศูนย์ในหลักสิบมีค่าเป็นศูนย์เหมือนกัน แล้วก็เลขโดดในหนึ่งเลขโดดเลขหนึ่งนะคะ ในหลักร้อยมีค่าเป็นเท่าไหร่คะ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อยเก่งมากค่ะ โอเค ทีนี้นะคะ ขออนุญาต stop share แป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาดูใบงานกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูใบงานกัน ซึ่งเดี๋ยวครูจะให้ใบงานเนี่ยส่งลงไปที่ในกลุ่มของแต่ละห้องเรียนนะคะ
เฟิร์นหันมาสิเฟิร์นเรียนหนังสือแม่ฟังแม่ไม่ได้ยินเสียงเลย
โอเค ขออนุญาต
อืม
แชร์ เดี๋ยวครูแชร์ให้ดูนะคะ ครูจะอธิบายก่อน นี่นะคะ เป็นใบงานที่เราต้องทำ
ไปเลยใช่ไหมครับ
เอ่อ เดี๋ยวครูจะให้หนูไปเปิดกลุ่มไลน์นะคะ แล้วก็เปิดดูแล้วก็นั่งทำได้เลยค่ะสำหรับใครที่มีเครื่องปริ้นนะคะ ใครที่มีเครื่องปริ้นหนูสามารถทำทำได้เลยนะคะ สามารถปริ้นแล้วออกมาทำได้เอาออกมาทำได้เลยสำหรับใครที่ไม่มีหนูก็เขียนในสมุดเหมือนเดิม อันนี้ก็จะเป็นข้อหนึ่งนี่ก็จะเป็นข้อสองอันนี้ก็จะเป็นข้อสามส่วนนี้จะเป็นข้อสี่ส่วนนี้จะเป็นข้อห้าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นข้อหกนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ให้หนูเขียนตัวเลขในช่องว่าง หนูเขียนตัวเลขในช่องว่างนะคะ อย่างเช่นสองเห็นไหม ตรงนี้มันจะมีจุดๆๆให้หนูใช่ไหมคะ อะไรอยู่ในหลักสิบก็คือเลขสองให้หนูเขียนสองอยู่ในหลักอยู่ในหลักสิบแล้วมีค่าเท่าไหร่ หนูก็เขียนเข้าไปนะคะ ต่อไปหลักหน่วย หลักหน่วยเนี่ยเห็นไหมคะครูจะเว้นจุดๆๆให้หนูเขียนหลักหน่วยเอง ว่าหลักหน่วยคือเลขอะไรแล้วมีค่าเท่าไหร่ โอเคไหมคะ เข้าใจเนาะอ่าทีนี้นะคะ ก็ ใครที่สามารถปริ้นใบงานได้ก็ปริ้นออกมาทำหรือใครที่ไม่มีไม่มีใบเออไม่มีเครื่องปริ้นนะคะ ให้หนูทำลงในสมุดแล้วก็ส่งให้ครูประจำชั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็ขอลาไปก่อนค่ะแล้วแล้วเราพบกันใหม่ในวันจันทร์นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ